ปฐมบทแห่งการก่อกำเนิดทุกสรรพชีวิต ดิน น้ำ ลม ไฟ เร้นรอยแห่งพลังทั้งสี่ที่ก่อเกิดเป็นทุกสรรพชีวิตบนผืนพิภพแห่งนี้ เกิดขึ้นตั้งอยู่และมอดดับไป หลงเหลือเพียงร่องรอยแห่งความงดงามมิรู้สิ้น ณแดนดินถิ่นภูเขาไฟ แล้วพบกันเทศกาลภูเขาไฟกระโดง 14-16 มกราคม 2565